น้องทำยังไงคะ ทำอย่างนี้เหรอคะ โกรธมากๆเหรอคะ โกรธมากๆอย่างนี้เหรอคะ โกรธแบบโมโหมากๆเลยอะค่ะ อ่ะทำไงคะ ไหนทำให้ดูหน่อย ทำอย่างนี้เหรอคะลูก อืม เวลาที่เราอยากเล่นโทรศัพท์แล้วไม่ให้เล่นน่ะ เราต้องทำยังไงคะ ทำอย่างนี้เหรอ อย่าพึ่งสิ มาดูตัวเองทางนี้ก่อนอะ แล้วเวลาถ้าเราดีใจล่ะคะทำไง มาทางนี้สิเรามองไม่เห็นเลย เวลาดีใจจะโอ้ยมาทางนี้เร็วเอาใหม่เอาใหม่มาทางนี้มา
หนูจะเล่นโทรศัพท์นะหนูจะเล่นโทรศัพท์พ่อนะ
น้องแพงมายืนตรงนี้สิมายืนตรงนี้เร็ว ทำไมลูกมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
หนูเล่นโทรศัพท์พ่อ
เขาไม่เอาโทรศัพท์ให้หนูเล่นเหรอ
ใช่คุณแม่ไปเอาโทรศัพท์พ่อ
อ้ายทำหน้าโกรธแล้วสินะ ถึงเวลาหน้าโกรธต้องมาแล้วสินะ ไหนทำนะทำหน้าโกรธดูสิคะ ไหนอะหน้าโกรธอยู่ไหนอะเวลาหนูโกรธที่สุดหนูทำไง เอาเวลาหนูแบบหายโกรธแล้วหนูทำไง น้องแพงอะ